Happy
สวัสดีค่ะ
เอ้ย ปิดงานแล้ว
birthday
เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่น
Happy birthday
อะไรอ่ะ
ปิดงานปิดงาน
เนี่ย
รีวิวของเล่นไหนก็ดูหน่อย
ของเล่น มันคือ
นิวเคลียร์
ของเล่นนี้นะคะมีสีหลากหลายเลย
พี่แตนมันคือนิวเคลียร์ของเล่น
เอามาเรามาแกะกัน
เอาให้พี่เตยแกะให้
นี่
อุปกรณ์มีอะไรมั่ง
การขอด้วย
อะไรอ่ะ
อันนี้ผงนี้ก็ใส่ในน้ำ
ใช่ แล้วก็มีตัว
แม่
แบบ
มีพิมพ์มีปั๊มนี่
พิมพ์ แล้วก็มีสีค่ะ
นี่มีปั๊ม
แม่จริงๆอย่าเต้นเลยเอา
มีสี ม่วงนะคะ มีสีชมพู มีสีดำ
กูจะเล่น
มีสีเหลือง มีสีน้ำเงิน ขอหน่อย สีน้ำเงิน
ก็สีอะไรอีก
แม่
อันนี้เดี๋ยวค่อยบีบ อันบีบ
แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นตัวพิมพ์มีช้าง
พิมพ์ไหนพิมพ์มีกี่อัน
เดี๋ยวขอดูหนึ่ง
พิมพ์มีกี่อัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอัน
อ๋อ พิมพ์มีหกอัน
สีเขียวด้วยค่ะ
เอา
แต่แม่จะเอาไอ้ตัวนี้ใส่ลงไปในน้ำเพราะตัวนี้มันจะทำให้
เอาอันนี้เอาอันนี้ เอา ว่าอันนี้
ให้สีแข็งตัว
หรือว่านี้เหรอ อีกนี่
เดี๋ยวนะ
เอ้ยอย่าพึ่งนี่ไหม
โอ้ช้าง Tintin สีชมพู
แม่
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เทพัน
แม่แล้ว
โอ้ช้าง Tintin สีชมพูเดี๋ยวแม่จะลองใส่ลงไปดูนะ
แม่ช้างมาเชียว
นี่ นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เป็นแล้วช้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
อากิงอ่ะ
แต่
นี่ช้าง Tintin เป็นตัวแล้ว
แม่นี่
น่ช้าง
จุงี แม่จะวงกลมนี้มันคืออะไร
ให้อีกได้ไง
เอ๊ะช้าง
นี่มีบึกบึก มีบึกบึกสีอะไร สีฟ้าโอเควาย
แล้วก็ลาลาบูดี้อืมไปเข้าไปในน้ำ
สตรอเบอรี่สีนั้นเหรอลูก
ใช่
อ่ะสตรอเบอรี่ปกติสีอะไร
เรียน
โอ้ใส่เต็มเลยใส่เต็มเลย
เลยอะใช้ได้เลยไหมอ่ะ
เต็มยังเต็มยังบีบอีกบีบอีกบีบอีกอ่ะ
และพี่ตะก็ลาลาบูดี้ก็บุบุ
ใช้ได้เลยไหมอ่ะ
เอาเต็มแล้ว เอาใส่ลงไปในน้ำ
ใช่
เกิดแล้วก็
ลงไปแบบเนี้ย
นี่
แม่ครับช้างติตินเนี่ยมันลอยอยู่
ยังไม่ได้อะหรือเปล่า ว้าว
พี่ใจช้างติตินได้แล้ว
นี่
ถ้าบีบน้ำมันจะแตกออกมาเป็นน้ำนะ
โอ้ช้าง
เข้าไป
ใส่ลงไปก่อนใส่ลงไปก่อนติติน
ถ้าบีบนานจะออกมาเป็นน้ำ
อุ้ยน้ำอุ่น ขอเล่น ขอตีนหมาด้วย เฮ้ย ขอมั่งสิ
เอา
ใต้ช้างติตินช้าง
อย่าพึ่ง
ทำไมช่างมันมีกี่ขอน
ว้าว ตัวอะไร
ตุ้ม
เอาใส่ลงไป
ตุ้มใส่น้ำใส่ไปทางน้ำได้ไหมใส่ไปทางน้ำ
สวยจังเลย
ปาปะเจปาปะเจ
ใส่ลงไปแล้วก็ยาวอย่าให้มันเอียงเลย
แม่นี่ใจนี่ใจนี่
เอาบึกบึก
ขยับ
ขยาวขยาว
อุ้ยน่ารัก
แล้ว
อุ้ยมันเป็นถุงๆนะ
อืม มันมันมันป่องป่อง
แล้วเอาวันนี้
ทุกคนดูสิ น้องช้างน่าสงสาร
น้องช้างท้องจะแตกแล้ว
ก็เอาอีกไหม
อันนี้น้องหมีเฮ้ย อันนี้ของ
น้องช้างของติติน
ของ
เฮ้ย มันเป็นถุงให้เหรอ
อืมแล้วมันจะเป็นป่องป่องแบบนี้นะ
ทุกคนเราทำแต่ว่าสีมันเป็นแบบ
เนี่ยมันจะเป็นป่องป่อง
เขาว่าถึงอันเลย
นี่หมีบึกบึกหมีบึกบึก
เฮ้ยติ้นอย่าอันนั้นสีจะมันหกนะแม่จ๋าเดี๋ยวแม่ตีอีกแน่เลย
ไหนก็ดูดาวพี่เตยจะระเบิดแล้ว ดาวพี่เตย นี่ดาวพี่เตย
ดูนี่เอ้ยเฮ้ยใจเย็นลูกใจเย็น ขอลอง
นี่ตัวอะไรอันนี้ นี่ตัวอะไรนี่พี่เตย
อันนี้เหรอ นี้ อันนี้ตีนหมาค่ะทุกคน
ดูก่อน
ตีนหมาโดนมดกัดนะคะทำไมมันป่องขนาดนี้
นี่เราจะมาลองกินอะอะไรแล้วอ่ะ เนี่ย
ตานตะวัน
แม่ดูตาของบูติ
ต้นทางตะวันนะ เราก็ต้องใส่
แม่ดูตาของบูติมีสีเขียวเลย
ไหนสีเขียว
อ้าว
นี่
ไหน
อ้าบูบี
อย่าบีบเลยลูก อย่าบีบมันตานตะวันอะไรล่ะ
ทีนี้
ทางตะวันนะคะ นี่กี่บาทนะแม่
ร้าน
โอ้โอเฮ้ย
แม่
สีเขียวหน่อยครับ
แม่ก็ดูนี่
ไปตีนอย่าพึ่งสียาวเรายังทำไม่เสร็จที
แม่ เอ้าดู
นี่
แม่ดูสิของหนูเสร็จแล้ว
อะไร ตัวอะไร
มันไหลนะครับ
ไม่มี
เฮ้ยขอสีดำหน่อย
เอาแล้วก็
เอ้ยอย่าพึ่ง
โอ้โห ตอนนี้ลอยเต็มอ่างแล้ว
เราเปลี่ยนอ่างกันเถอะแม่ดู
อันนี้ไม่มีนะ
แม่จีจีกำลังต้ม
นี่ทุกคน เราจะใส่ลงไปแล้ว
นี่ตาลตะวันพี่เตย เอาลองใส่ลงไปดู
แม่ตัวอะไรนี่ทำไมมึงกลมจังพี่ตานี่อะไรนี่
โอ้โอ
แม่นี่อะไรนี่
โอ้โอ้ดูดอกสารตะวัน
มัน
เอา
เลเลเล
เดี๋ยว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 
สี
แม่
นี
อะไรนี่
่ ของตาลตะวัน
สู้ชีวิต
ชีวิตมาก
เฮ้ย
ตินหมีตินตินจะระเบิดแล้ว นี่
ช้างจะระเบิดมากกว่า ดูน้องหมีสิ
นี่คือ
ใครทำเนี่ย
จะรอกัน
อุ้ยเท้าหมาจะระเบิดแล้ว
บูม
นี่คนสีแจ่มๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเอา
ใส่ลงไป ว้าว เป็นองุ่น
ใจไม่เตยมีอะไรด้วย
สตรอเบอรี่
องุ่น องุ่นเลย ตีนใจเย็นๆครับอาตีนใส่ลงไปเลย
เอาของตินตินเป็นตินมา เอายังไม่ได้ออกเลย
อุ้ยบึกบึกใจเย็น
อะไรอย่าบุกเบิก
บายบาย
ต่อไปพี่เตยจะลองทำน้องหมีอะไรล่ะ
แม่ครับหมูได้ใบไม้แล้วติดตู้ชีวิตมาก
DIY
ตินว่าบีบเข้าไปใน
เวลาว่างของเล่นเวลาว่างของเด็ก
วันว่าง
ๆ วันว่างๆนะคะ เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ
ๆนี่ถ้าพ่อกลับมาพ่อเห็นสภาพนี้คือบ้านแตกนะครับ
ไหนดูหมีพี่เตยดิ
นี่สีกาแล็กซี่
หมีพี่เตย เอาใส่ลงไปแล้ว
ใส่ลงไป
ติตินเอามือออกหน่อย
แม่นี้ชุดชีวิตมาก
ว้าว สีกาแล็กซี่สวยมากจริงๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ติติน